แจ้งข่าวชาวนาทราบและเปลี่ยน ประกันรายได้ข้าว นัดเคาะราคาทีเดียวสองงวดหลังสงกรานต์ กราบสวัสดีปีใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำ วันพุธที่ สิบสาม เมษายนกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ รู้หรือยังกรมการค้าภายในนัดเคาะราคา ประกันรายได้ข้าวงวดที่ ยี่สิบเจ็ด และงวดที่ ยี่สิบแปด ทีเดียวสองงวด หลังสงกรานต์วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน ทราบแล้วเปลี่ยน ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าว มีอย่างต่อเนื่องล่าสุดถึงงวดที่ ยี่สิบหก แล้ว ตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ อนุมัติวงเงินรวม เจ็ดหมื่นหกพันแปดสิบจุดเก้าห้า ล้านบาทนั้น ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคา ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่งใกล้จะจบลงแล้ว นายธีวริศพรพันธวิทย์ นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน และในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจ ว่านะครับทางกรมการค้าภายในได้แจ้งแล้วว่า หลังสงกรานต์ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง การจ่ายเงินชาวนาในโครงการประกันรายได้ข้าว งวดที่ ยี่สิบเจ็ด และงวดที่ ยี่สิบแปด ทีเดียวสองงวดเลย ดังนั้นถือโอกาสนี้แจ้งกับพี่น้องชาวนาให้ทราบถึงท่วนกัน ทั้งนี้นะครับ การจ่ายเงินส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ในปีที่สาม ยังคงหลักการเช่นเดิม โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส จะโอนเงินเข้าไปยังบัญชีของเกษตรกร ภายในสามวันทำการ หลังจากที่ได้มีประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เช่นเดียวกับปีที่หนึ่ง และปีที่สองที่ผ่านมานะครับ โดยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่สาม ได้ประกันราคาข้าวเปลือกห้าชนิด ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตันนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ สามารถตรวจสอบสถานะขั้นตอนช่องทาง ตรวจสอบเงินได้ดังนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เพื่อใช้ในการเช็คเงินเกษตรกร การเช็คเงินเกษตรกร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ว่าเข้าหรือยังนะครับ สามารถทราบผลได้ทันที หลังจากกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยจะมีรายละเอียดของบัญชีจำนวนเงินและโครงการของเงินที่ช่วยเหลือที่ได้รับนะครับ หรือตรวจสอบข้อมูลในแอปพลิเคชันธกส เอ-Mobile หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ หากมีข้อความขึ้นว่าได้รับเงินโอน และสามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชันธกส เอ-Mobile จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครอบคลุม สี่จุดหกแปด ล้านคนเลยนะครับ โดยประกันรายได้ให้เกษตรกรนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยกเว้นภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและรับฟัง และท้ายที่สุดนี้นะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ จงโชคดีมีเงินใช้ และที่สำคัญอย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ